เออเก็บสีเหลืองด้วยค่ะ
มีของดีเยอะทำไมต้องใช้สีเหลืองอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ วันนี้น้ำยำอร่อยมากจริงๆอ่ะว้า แซลมอนตัวใหญ่ปะ
เป่าทำไมคะ
น้ำลายไม่อยู่เลยอ่ะ
อืม
ว้าวมันอร่อยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับช่วงนี้นะครับทุกคนต้นมะนาวตรงนู้นน่ะมะนาวเยอะนะครับลูกมะนาวเยอะนะแล้วก็มีมะนาวเยอะใช้ได้ที่ไหนบ้างอ่ะผมก็คิดแล้วนะครับผมคิดว่าต้องทำยำกิน
อืม
ช่วงนี้อากาศก็ร้อนใช่ไหมครับแล้วก็แบบไม่มีแรงอ่ะต้องกินอะไรแบบเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บๆอ่ะจะได้มีแรงเนาะก็เลยวันนี้ผมก็ไป เก็บมะนาวมาแล้วก็ทำยำแซลมอนกับยำกุ้งดีกว่านะครับทุกคนกุ้งกับแซลมอนอ่ะผมก็ซื้อมาแล้วเหลือเก็บมะนาวอย่างเดียวบางทีอ่ะแบบต้นเราอ่ะแบบไม่พอผมก็ไปแอบขโมยปากซอยเพราะว่าแบบลูกอะตกเยอะอ่ะมันไม่มีใครเก็บอ่ะ
จ้ะ อื ม
สองวันที่แล้วก็ผมก็ดูใช่ไหมครับมันมะนาวเยอะนะ
ข้างบนค่ะข้างบนค่ะเออเก็บสีเหลืองด้วยค่ะมันเดี๋ยวมัน
เหลืองก็อร่อยเหรอมีของดีเยอะทำไมต้องใช้สีเหลืองอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ ว้าผมก็แค่แค่ไม่กี่วินาทีใช่ไหมครับทุกคนเก็บเยอะขนาดนี้นะ ไปแล้วก็ทุกคนผมมีอะไรให้ดูอีกอันหนึ่งอ่ะเรามีต้นชมพู่นะครับทุกคนตอนนี้ลูกออกมาเยอะนะจริงๆอันนี้กินได้นะบ้านเราอ่ะไม่ไม่ฉีดยาใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ล้างกินก็ได้มั้ง
ลูกมันก็เลยเล็ก
เปรี้ยวไม่หวานปกติชมพู่มันเปรี้ยวอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะอันนี้ชมพู่มันไม่ได้ฉีดยาไงมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่จริงมันมีชมพู่อร่อยนะแต่ว่าแม่ตัดทิ้งไปแล้วค่ะเพราะว่ามันชอบมีมดมีงูค่ะ
ต้องหวานใช่ไหม รอให้ก่อนบางทีที่บ้านเลี้ยงใช่ไหมครับลูกออกมาไม่อร่อยก็ได้นะผมก็เพิ่งรู้
จ้ะ
หรือว่าต้องรอรอให้แบบลูกใหญ่
รอก่อนค่ะมันยังไม่ค่อยเต็มที่ค่ะ
วันนี้ผมมีกุ้งนะครับทุกคนกุ้งเก็บเปลือกแล้วนะ ผมก็ไปลวกหน่อยเพราะว่ากุ้งอันนี้แบบไม่ใช่สดนะครับผมก็แช่ไว้ช่องฟรีซประมาณ สามสี่ วันแล้ว
อืม
ก็เลยกลัวว่ากินแล้วก็ท้องเสีย
แต่ยูน่ะทำยำเนี่ยไม่เหมือนของกินเล่นนะเหมือนจะกินกันทั้งวันเลย
ไม่จริงๆผมก็บอกว่าเครื่องปรุงไหมส้มบอกว่าไม่ต้องทำไปเลยลวกเร็วก็แบบเหลือแค่นิดเดียวเอง
วันนี้ทำน้ำยำให้อร่อยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ
<laughs>
ลวกกุ้งพอแล้วนะ
มันร้อนหรือยังเหยน้ำอ่ะ
โอ้โหร้อนมากเธอดูดีหดแล้วนะจริงๆวันนี้ผมก็อยากกินยำแบบคลาสสิกเลยนะครับทุกคน
อืม
ใส่ไม่อะไรมากอ่ะแต่ว่าส้มบอกว่าต้องใส่หมูสับจะได้อร่อย
เปล่าเขาไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่เขากลัวว่าเออเธออ่ะมันจะน้อยไปไหมอะไรอย่างงี้
วันนี้นะครับทุกคนผมก็ตั้งใจซื้อกุ้งเยอะนะเมื่อกันเราทำอะไรนะแกงส้มอะไรนะไม่
อ๋อแกงส้มค่ะใช่ไหม
แกงส้มอะไรนะแกงส้มใส่กุ้งอ่ะส้มบอกว่าไม่พอกินก็เลย
มีกุ้งคนละสองตัวจะบ้าเหรอ
ก็เลยผมมาแบบซื้อแบบเป็นเป็นกิโลเลยนะมาลวกหมูด้วยนะ
จริงๆหมูแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะคะ
เมื่อวันนะครับทุกคนผมมีอะไรจะตลกอันนึงปกติแม่บอกว่าอะไรแม่ไม่กินข้าวตอนตอนดึกดึกมืดมืดใช่ไหมแต่เมื่อวานอ่ะส้มกับผมมีงานเยอะก็เลยอยู่ที่ชั้นหนึ่งอ่ะแบบนานนะครับประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มใช่ไหม
อ่ะยัง อืม
สี่ทุ่มมาเสียงกอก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 ไข่ก็ลงมาแม่ไงลงมาเราก็แบบ
ลงมาเอาขนม
เปิดประตูตุ๊บแล้วก็ตกใจก่อนเพราะว่าเรายังอยู่ใช่ไหมแม่คิดว่าไม่มีใครอยู่เขาเลย
ใช่ค่ะ แม่ขโมยขนมเขาไปกินนะเขายังไม่ได้กินเลยจะหมดแล้ว
เออ แล้วก็แม่บอกว่าเออยังอยู่เหรอลูกแล้วก็ เอาขนม แล้วก็เริ่มแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมรู้สึกว่ายากหน่อยนิดนึงวันนี้ต้องเปรี้ยวใช่ไหมครับผมก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะจ๊ะทุกคน
บีบมะนาวผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดจ้า โตเร็วๆนะ
ไม่เราอยู่ตรงนั้นไม่โต
ทุกคน ผมอ่ะคนดีฟังทุกคนหน่อยนะ
อ่า
ทุกคนบอกว่าอะไรยูต้องมีทางเล็กๆอยู่ข้างๆอาหารดีกว่านะ
อ่าใช่
แล้วก็มีผ้าอะไรก็อยู่ข้างๆดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเช็ดเสื้อใช่ไหมครับทุกคนนี่อันเนี้ยเช็ดมืออยู่ตรงนี้
เออจ้ะ ใช
แล้วก็ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้เห็นไหมลงทุนหน่อยนะครับทุกคน
่ อันนี้เป็นจริงๆมันใส่ถังน้ำเป็นถังน้ำแข็งนะ
อ๋อจริงเหรอ
อืม
เรื่องทางเรื่องเช็ดมืออย่างเงี้ยก็เรื่องธรรมดามากใช่ไหมครับ
อ่ะ
แต่ทำไมเราอะเพิ่งทำอะ
ไม่ใช่เราค่ะเขาเธอนั่นแหละปกติ
ทำไมเราอะไม่ซื้อมาก่อนล่ะ
เธอเขาปกติเขาใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่แล้ว
จำได้ไหมครับ ryun time มาช่อง ryun time ช่วงเล็กๆอ่ะผมทำอาหารแบบไม่ใช่เยอะขนาดนี้นะ
อ่า อืม
ไปเที่ยวบ้างไปกินร้านอาหารบ้างให้นัททิพย์กับแม่ทำบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่ ช่วงโควิดมาพอดีไงก็เลยก็ผมก็ต้องทำกินเองสุดท้ายเป็นยังไง
เป็น channel ทำอาหารไปแล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะปกติผมไม่สนใจเกี่ยวกับทำอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
สนใจกินอย่างเดียว
เดี๋ยวช่วงนี้อ่ะแบบล็อกดาวน์จะจบแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็พาส้มกับแม่ไปกินร้านอาหารบ้างอ่ะกินฝีมือคนอื่นบ้างอ่ะจริงๆตื่นเต้น
จ้ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้คือเคี่ยว เอาน้ำตาลปี๊บกับมะนาว
แล้วก็น้ำปลานิดนึง
น้ำปลาตาเค็มมาก สิ่งที่ขาดไม่ได้เคยเลยคือน้ำปลาร้าไม่ใส่ให้หมดไปเลยอะ
เธอเธอก็เริ่มจะไม่มีพอดีพอดีแล้วนะวันนี้ใส่พริกเยอะๆนะเอาไหม
จ้า จ้าจ้า
เอาเยอะๆนะ โจ๊ะๆเลยนะครับทุกคนจะได้แบบตื่นอ่ะ
ไหนรัดถุงโชว์ดิรัดถุงโชว์ดิ <laughs> อืมปากเขาไม่ต้องจู่ออกมาเลยค่ะ นี่
คนที่อยู่ประเทศไทยอ่ะนี่เรื่องธรรมดา หอมแดงใส่หมดเลยนะ
จ้า
แล้วก็ ผักชีฝรั่ง
อืม
จริงๆนะครับทุกคนผมก็ซื้อมะเขือมาผิดนะครับ
แต่มะเขืออย่างนี้ดีนะคะเพราะว่ามันกินง่ายค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ปกติมะเขือยาวใหญ่เกินไปอ่ะมันไม่ไม่หยิบกินเลยนะ
ไม่มีใครกินอืม
โอเคไหม
เธอรู้ไหมว่าพ่อค้าเก่งๆอ่ะเวลายำไปเขาต้องเคาะกะละมังไปนะกุมกังกุมกังป้องเป้งป้องเป้ง
ว้ายุน เป็นคนยังไงนะเนี่ยคุณช่วงนี้นะครับทุกคนผมแบบทำยากนะครับทำยากที่ทำให้ไม่อร่อย
อืม
แล้วก็ตรงนี้ใส่นะใส่หมดนะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ว้าววันนี้น้ำยำอร่อยมากจริงๆอ่ะ
ใส่ปลาร้าอย่างแซ่บ
เสียดายนะแม่ขึ้นห้องไปแล้วก็หมูสับด้วยใช่ไหม
จ้ะ
เหลือใส่หมดนะ
จ้ะคุณ
น่ากินไหม
ถ้าเห็นว่าดำๆน้ำข้นๆอย่างนี้นี่คือนัวมากนะคะเพราะว่ามีความเข้มข้นของปลาร้า
เราชอบกินแบบแบบเข้มข้นเนาะไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
อืม ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เลยเลยเหรอวันนี้เยอะมากนะ
จ้ะ เยอะค่ะเยอะค่ะ
วันนี้เซฟถึงแบบโคแบบเจ็บแน่นอน
แซ่บถึงคอหอยเลยค่ะ
อืม ขอลองกินนะ กินแซลมอนก่อนนะครับทุกคนดูดิ ว้า แซลมอนตัวใหญ่ปะ
จ้ะ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อนะ
เป่าทำไมคะ วันนั้นเธอกินมะยมเธอก็เป่านะมีคนคอมเมนต์
น้ำลายไม่อยู่เลยอ่ะ
อืม
ว้าวมันอร่อยอ่ะ
นะ ขอดูกุ้งหน่อยนะคะโอ้โหเต็มไปด้วยใบ
ว้า
เป็นไงบ้างคะมี
น้ำลายไม่อยู่อ่ะ
ขาดรสอะไรไหมคะ
ไม่วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน
ทำง่ายอร่อยด้วยจานใหญ่ด้วยแบ่งคนอื่นได้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้อ่ะผมมาทำยำกินบ่อยใช่ไหมครับเลยผมก็รู้รสชาติแล้วนะ
อืม
อ๋อเห็นไหมน้ำลายน้ำลายยังไม่หยุดเลยครั้งนี้กินกุ้งกับแซลมอนนี่เลยนะฟิวชั่นเลยนะรวมนะ
จ้ะคำโตๆจ้ะ
อ๋อเผ็ดหน่อยนะ
จ้ะ
เผ็ดๆหน่อยเผ็ดๆเปรี้ยว
แบบไฟแทบจะออกจากปากอะเขาชิมน้ำอะเห็นเธอกินแล้วก็มีความสุขค่ะกุ้งไม่สดกินได้เลยค่ะ
ๆไม่สวยอย่างอ่ะ ทำไม ไม่ใช่ทำไมแซลมอนเปลี่ยนสีอ่ะเริ่มจะเปลี่ยนสีอ่ะ
โดนมะนาวกัดมั้งคะ
เออใช่ก็เลยร้านอาหารบางที่ใช่ไหมครับ
อืม
น้ำยำกับแซลมอนแยกกันเนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหม อันนี้แซลมอนที่ยังไม่โดน น้ำนะครับทุกคน อืม
กินกับเธอทีนะเบื่อยำไปเลยอะเธอทำเยอะ
แม่กับพ่อกับสอมาไปตลาดมาแล้วนะครับก็เลยผมก็พูดไปก่อนแม่วันนี้ผมก็อยากกินอะไรแบบยำยำมาเปรี้ยวเปรี้ยวยำแซลมอนดีกว่าแล้วก็ผมก็เห็นหน้าแม่ปุ๊บใช่ไหมครับแม่กำลังจะ
อืม
จริงเหรอลูก <coughs> อย่างเงี้ยปกติเมนูที่แม่ชอบใช่ไหมครับโอ้ยดีดีดีกินด้วยนะอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่ชอบก็
แม่ชอบกินเป็นกับข้าวไทยค่ะเมนูเนี้ยถ้าจีบกันใหม่ๆห้ามห้ามไปกินอาหารด้วยกันเพราะว่ากินแล้วคือยิ้มยิ้มแล้วพริกติดอยู่ตรงฟัน
คิดยังไงนะเนี่ย นี่มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดนะเรื่องปกติอะ ใครๆก็ติดได้
<laughs> ไม่มีเหรอแบบว่าเวลาไปกินข้าวกับสาวห้ามกินเมนูอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มี
ที่เกาหลีอ่ะให้ไปกินอะไรมั่ง
ไม่รู้ว่าห้ามกินแต่ว่าต้องกินคือแบบอาหารสปาเกตตี้แบบ
อ๋อกับเวลาใส่เสื้อสีขาวคนไทยเขาจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
เหมือนกันที่เกาหลีก็เหมือนกัน
ผมดีดใส่เสื้อ
อืมแล้วก็ ถ้าผู้หญิงใส่กระโปรง ห้ามไปร้านอาหารที่นั่งแบบนี้
เออนั่งกับพื้น
อืมนั่งกับผมห้ามไป เรื่องเยอะเนาะ เขาไม่กินเลยอะก็เลยเขาไม่อิ่มแล้วว่ากินคนเดียวก็หมดจานแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ฟังส้มแล้วก็ดีนะครับตอนแรกอะผมก็ไม่อยากจะใส่หมูสับนะอยากจะกินแบบคลาสสิกอะแต่ส้มบอกว่าต้องใส่ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
อืม ถ้ามีหมูสับมันก็มีอะไรเคี้ยวไงคะ
อืม
รู้สึกไงบ้างใส่หมูสับ
มีอะไรเขียวอร่อยแล้วก็รู้สึกอิ่มด้วย
ตอนที่เราพักที่เราจะไม่กินกุ้งกับกินแซลมอนเรายังมีหมูให้เคี้ยวหน่อยๆไง ใช่ไหม บางทีกินแซลมอนกับกินกุ้งเยอะๆแล้วมันก็เลี่ยนไงคะ
ผมมาชอบอาหารสไตล์แบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกเป็นไม่วุ่นวายนะเห็นไหมครับแบบทำแป๊บเดียวเอามาตำตำตำแล้วก็คุกคุกคุกก็จบแล้วใช่ไหมครับเอาซอยมะนาวมาว่ากินอย่างนี้รู้สึกแบบ
อืม
fresh เลยนะแล้วก็ผมก็ตื่นแล้วแล้วก็ผมจะอธิบายให้ทุกคนแล้วใช่ไหมครับช่วงนี้ ล็อกดาวน์จบก็เลยเริ่มจะกินข้าวที่ร้านอาหารได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็ไปกินข้าวร้านอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะเพื่อนผมคนนึงบอกว่าเขาเกลียดที่เธอพูดว่ายุนเป็นคนยังไงนะเนี่ย
ค่ะ จริงเหรอเพื่อนเหรอ เพื่อนเกาหลีหรือเพื่อนไทยคะ
<laughs> เพื่อนไทย
มีเธอคุยกับเพื่อนไทยด้วยเหรอ
โอ้ อะ
ตอนไหน ฮะ
ไม่ไม่ไม่คอมเมนต์ไงคอมเมนต์โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็จบที่นี่ก่อนแล้วก็เอายำแซลมอนให้แถวแถวบ้านแจกบ้านเอิญแล้วก็เข้าไปห้องดีกว่านะครับร้อนจะไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเมนูหน้าทำอะไรดีโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า